เรื่องย่อละครสายเปล อี พี ที่สิบเก้า ภาวินกับกิ่ง มาช่วยเรื่องของคดีที่โรงเรียน และได้พบกับพระพรึง ในวันที่มีการมอบรางวัลแม่ดีเด่น ภาวินพูดจาก้าวร้าวเสียดสีพระพรึง เอิบบุญทำพินัยกรรม และสั่งให้ทนายปิดเป็นความลับ จนกว่าตนเองนั้นจะตายไป นุสบามาแอบฟังพินัยกรรม ที่เอิบบุญเก็บไว้ในห้องนอน เพราะกลัวว่าตัวเองกับลูกจะไม่ได้สมบัติ เอิบบุญเข้ามาเห็นก็โกรธมาก ทำให้ทั้งคู่นั้นทะเลาะกันอย่างหนัก จนเอิบบุญหมดสติ ทำให้ต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล ทางด้านของภาวีและกฤษเป็นห่วงเอิบบุญมาก หลังจากประภาบอกแคล้วว่ากำนันมงคลทำให้ประภาแท้งลูก ทำให้แคล้วแค้นใจมาก และฉวยโอกาสลอบยิงกำนันมงคล ที่กำลังหาเสียง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ห้ามพลาดติดตามละครสายเปล ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี